สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ ที่ทำงานนะครับ ทำงานอยู่ที่ผม ทำงาน นี่มาประมาณ เจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างดีอยู่นะครับผม พอใช้ได้อยู่นะครับ มืดมากเลย ไม่มีไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย โอ้โหไฟดับเลยครับตอนนี้ ไฟมันพังครับผมไฟดับมาสองวันแล้ว